สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมจะพาท่านไปรู้จักกับเสือเรียงห้านัดจังหวัดนนทบุรี เสือเรียงห้านัดแห่งเมืองนนท์เป็นเพราะก่อนปล้นเขาจะต้องยิงปืนเป็นปฐมฤกษ์ห้านัด หลังปล้นก็ยิงปิดท้ายอีกห้านัด จึงได้รับการขนานนามว่าเสือเรียงห้านัด ประกอบกับขึ้นชื่อด้านคาถาอาคมจนได้รับฉายาว่าจอมขมังเวทต่อท้ายชื่อด้วย หากจะย้อนกลับไปก่อนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชื่อของจำเรียงปางมณีแทบไม่มีใครรู้จัก แต่หากจะเอ่ยถึงเสือเรียงห้านัดแห่งบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี น้อยคนจะไม่รู้จักเขา ในฐานะที่เป็นจอมโจรขมังเวทผู้ก่อคดีอย่างอุกอาจท้าทายกฎหมายบ้านเมืองโหดเหี้ยมไร้ความปราณีต่อเหยื่อ และรอดพ้นเงื้อมมือเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปได้ราวกับปาฏิหาริย์ นี่เองจึงกลายเป็นที่มาของฉายาเสือเรียงห้านัด จอมโจรขมังเวทแห่งเมืองนนท์ จำเรียงจะเกิดปีไหนวันอะไรไม่ปรากฏหลักฐานให้ติดตามค้นหาได้ แต่เขาเป็นลูกของพ่ออุ่มและแม่ทิมปางมณีณบางเชือกอำเภอตลิ่งชันจังหวัดนนทบุรี เขาเติบโตอยู่ที่นี่จนกระทั่งอายุได้ยี่สิบสามปี พ่อและแม่จึงย้ายจากบางเชือกไปลงหลักปักฐานที่บางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี แต่จำเรียงไม่ได้ย้ายตามไปด้วยเพราะเขาไปหลงติดพันกับหญิงสาวคนหนึ่ง ความรักของจำเรียงกับสาวบางเชือก มีอุปสรรคนานับประการโดยญาติผู้ใหญ่ไม่ชอบชายหนุ่มที่มีฐานะต้อยต่ำกว่า ถึงกับกีดกันไม่ให้คบหากัน บางครั้งดูถูกเหยียดหยามเอาอย่างเจ็บแสบ จำเรียงเองในวัยหนุ่มนั่นดูเหมือนความอดทนอดกลั้น ดูจะมีอยู่อย่างจำกัด ไม่นานเขาก็ตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น โดยการใช้ปืนพกยิงยายของหญิงสาวผู้เป็นที่รักจนเสียชีวิต จำเรียงถูกจับ ศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี แต่หลังจากชดใช้กรรมในแดนกำแพงกรรมได้เพียงเจ็ดปีก็พ้นโทษออกมา จำเรียงกลับไปอยู่กับพ่อและแม่ที่บางใหญ่ ทำมาหาเลี้ยงชีพจนมีเมียสองคนกับลูกอีกแปดคน โดยการต้มเหล้าเถื่อนขายธุรกิจผิดกฎหมายนี้แลกมาด้วยการจ่ายอาการบ่อนเบี้ย ให้กับเจ้าหน้าที่นอกแถว ที่บ้างก็มาขอเหล้าบ้างเงินบ้างแล้วแต่ความต้องการในขณะนั้น แม้บางครั้งบางคราเกิดข้อหาหมั่นไส้ก็จับเอาดื้อๆเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง จนความชินชากลายเป็นสุดจะทานทน จำเรียงหันมาจับปืนอีกครั้งเพียงแต่เหยื่อคมกระสุนของเขาครั้งนี้ เป็นถึงเจ้าหน้าที่บ้านเมือง นับตั้งแต่การตายของเจ้าหน้าที่คนนั้น วิถีชีวิตของจำเรียงก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาได้เหตุออกจากบ้านอย่างคนมีชนักติดหลัง และรวบรวมสมัครพรรคพวกออกปล้นจี้ชาวบ้านนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พร้อมกับคำนำหน้าชื่อใหม่จากจำเรียงเป็นเสือเรียงแทน เสือเรียงใช้ปืนบาเรตต้าเป็นอาวุธประจำกาย ก่อนปล้นเขาจะยิงปืนขึ้นฟ้าห้านัด เป็นการเบิกฤกษ์ และก่อนพาพวกถอยหนีก็จะยิงขึ้นฟ้าอีกห้านัด จนได้รับการขนานนามในเวลาต่อมาว่าเสือเรียงห้านัด ดึกวันที่สิบธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราตรีเงียบสงัด ผู้คนหลับไหลอยู่ในนิทรารมณ์ มีเพียงเสือเรียงกับสมุนที่ตื่นขึ้นมาเพื่อวางแผนปล้น บ้านของเซียมเง็กแซ่โซ ตำบลบางแค อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี คหบดีแห่งคลองภาษีเจริญ เสียงปืนที่ดังกึกก้องกัมปนาทห้านัดติดต่อกัน เป็นสัญญาณให้สมุนโจรถือฤกษ์บุกปล้น ขณะเดียวกันก็ปลุกให้เหยื่อตื่นจากภวังค์ แต่ไม่ว่าเสียมเง็กแซ่โซและประสานกลิ่นบัว จะพร่ำวอนร้องขอชีวิตสักเท่าใด เสือเลียงและสมุนก็หาได้ปาณีไม่ เขาก็นำยิงทั้งสองเสียชีวิตแล้ว กวาดเอาทรัพย์สินไปกว่าหมื่นบาท ก่อนถอยหนี เขาไม่ลืมที่จะยิงปืนขึ้นฟ้า เหมือนเป็นการบอกลาอีกห้านัดปิดท้าย การปล้นครั้งนี้ส่งให้ชื่อเสียงด้านลบของเสือเรียง ขจรกระจายไปทั่ว ความเดิมยังไม่ทันคลี่คลาย ความใหม่ก็เกิดขึ้น เมื่อเสือเรียงได้นำสมุนบุกปล้นชาวบ้าน และฆ่าเจ้าของบ้านตาย ลักษณะเดียวกันกับเสียมเง็กไม่มีผิดเพี้ยน และที่สำคัญบ้านเกิดเหตุอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเสียมเง็กเลย พฤติกรรมโหดเหี้ยมนี้ไร้ความปราณี แม้เหยื่อจะยอมจำนนเช่นนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า หนังสือพิมพ์ทุกฉบับต่างตีพิมพ์ ข่าวสร้างความหวาดผวาไปทั่วทุกหัวระแหงทน ร้อนถึงพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจ ได้เรียกตำรวจสี่สน.ได้แก่สน.บางขุนเทียน สน.ท่าข้าม สน.หลักสอง และสน.ภาษีเจริญ ให้เร่งปราบจอมโจรรายนี้ให้ได้โดยเร็ว การติดตามค้นหาแหล่งกบดานของเสือเรียงและพรรคพวกเป็นไปอย่างยากลำบาก โดยเฉพาะที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ปราศจากวี่แววของเสือร้ายกระทั่งผ่านไปสองสัปดาห์ ตำรวจจึงได้เบาะแสหนึ่งถึงแหล่งหลบซ่อนตัว ณ กระท่อมกลางสวนผลไม้ลึกเข้าไป จากจุดที่เสือเรียงพาพวกบุกปล้นสองครั้งหลัง ในเขตตำบลหัวกระบืออำเภอบางขุนเทียนจังหวัดธนบุรี บ้านของญาติที่เสือเรียงเคยอาศัยในวัยเด็กนั่นเอง นอกจากความโหดเหี้ยมไร้ความปราณีปราศัยแล้ว เสือเรียงยังขึ้นชื่อในด้านยิงปืนแม่นด้วย ดังนั้นก่อนการปิดล้อมจับกุมตำรวจจึงต้องวางแผนอย่างรัดกุม ตำรวจจากสี่สน.ร่วมหนึ่งร้อยนายได้โอบล้อมกระท่อมตั้งแต่เที่ยงคืน แล้วซุ่มดูอยู่จนสว่างเพื่อประเมินดูฝ่ายตรงข้ามว่า มีกำลังมากน้อยเท่าไร สุดท้ายก็ได้รู้ว่าในกระท่อมนั้นมีเพียงเสือเรียงกับเสือสิริสงวนพันธ์ ลูกสมุนคนสนิทเพียงสองคนเท่านั้น เช้าตรู่สิบตำรวจเอกปลอดจันงาม ตำรวจบางขุนเทียนวัยสี่สิบสองปี ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เจรจา แต่อานิจจา เรื่องยังไม่ทันไปถึงไหน สิบตำรวจเอกปลอดก็ถูกสังหารต่อหน้าต่อตาตำรวจนับร้อยนายที่โอบล้อมอยู่ กระสุนจากปืนบาเรตต้าห้านัดพุ่งออกจากปากกระบอกตรงเข้ากลางตัวสิบตำรวจเอกหนุ่มเสียชีวิตทันที พร้อมกับการเปิดฉากระดมยิงใส่กระท่อมเล็ก เกิดการยิงตอบโต้อยู่พักใหญ่ เสียงโครมกระสุนแหวกอากาศดังระงมกลางสวนผลไม้ สิบนาทีผ่านไปนอกจากความตายของสิบตำรวจเอกปอดแล้ว ยังมีเพื่อนตำรวจอีกเกือบหนึ่งร้อยนายได้รับบาดเจ็บ หลังการดวลปืนจบลง ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ไม่ปรากฏร่องรอยของจอมโจรทั้งสองคนเลยแม้แต่น้อย จากการปะทะกลางสวนผลไม้ที่บางขุนเทียนแล้ว ยังมีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับเสือเรียงอีกหลายครั้งหลายครา แต่เสือเรียงก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ ทุกครั้งคราเช่นกัน ทิ้งความสูญเสียให้กับฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมือง โดยมีอย่างน้อยสามครั้งที่ตำรวจเพลี่ยงพล้ำต้องสังเวยชีวิตให้กับกระสุนของเสือเรียง สมัยนั้นหนังสือพิมพ์สารเสรีลงข่าวเกี่ยวกับความน่าสะพรึงกลัวของเสือเรียงแทบทุกวัน ขณะเดียวกันก็มีตำรวจหลายนาย ออกมายืนยันบนหน้าหนังสือพิมพ์ถึงความแม่นยำในการยิงปืน และปาฏิหาริย์ด้านเวทมนต์คาถาของเสือเรียง หนักสุดถึงกับว่าหายตัวไปต่อหน้าต่อตาก็มี กระสุนปืนทำอะไรไม่ได้เลย บรรเจิดเปลี่ยนเชาวัยเจ็ดสิบเก้าปี ชาวบ้านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีระบุว่าครั้งหนึ่งหนังสือพิมพ์ได้นำเสนอข่าวหลวงพ่อเต๋คงทอง เกจิอาจารย์ชื่อดังจากนครปฐมออกมายืนยันว่า เสือเรียงสามารถหายตัวได้ ยิ่งทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวเสือเรียงมากขึ้นไปอีก แม้ชาวบ้านจะปักใจเชื่อในอิทธิปาฏิหาริย์ที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติแต่ตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเชื่อว่าเสือเรียงเพียงแต่ยิงปืนแม่นและหลบหลีกเอาตัวรอดได้เก่งเท่านั้น ทำให้รอดพ้นจากการจับกุมมาได้ตลอด ดังจะเห็นได้จากเสือเรียงถูกวิสามัญฆาตกรรมในเวลาต่อมา หลังจากตำรวจจับตายเสือสิริลูกสมุนคนสนิทแล้ว วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย ตำรวจสืบทราบว่า เสือเรียงกบดานอยู่ที่บ้านอาจารย์ศักยันต์ผู้หนึ่ง ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ กำลังตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายตรงเข้าปิดล้อมบ้านหลังดังกล่าวเอาไว้ สังเกตเห็นชายฉกรรจ์สามคนอยู่ในบ้าน หนึ่งนั้นเป็นอาจารย์เจ้าของบ้าน สองคือเสือเรียง ส่วนอีกคนไม่ปรากฏว่าเป็นผู้ใด ทันทีที่รู้ตัวว่าถูกปิดล้อม เสือเรียงดับตะเกียงเจ้าพายุ กระโดดออกหน้าต่างลงเรือพายหนีไปทางคลองแม่ประเสือ ซึ่งเป็นคลองลัดระหว่างคลองเสือตาย กับคลองอ้อม ตั้งใจมุ่งออกคลองเสือตาย เพราะเป็นคลองใหญ่ แต่เสือเรียงคงหารู้ไม่ว่า มัจจุราชกำลังจ้องคอยอยู่แล้ว อีกอย่างนอกจากเลิกปล้นสะดมแล้ว เขาคงห่างเหิน จากการดูดวงชะตาชีวิตของตัวเอง ดังนั้นหลังจากลงเรืออีแปะได้ไม่นาน เสือเรียงก็ถูกคมกระสุนจากพลตำรวจพุ่มทีมเจริญ เสียชีวิตอยู่บนเรืออีแปะนั่นเอง สภาพศพเสือเรียงกำปืนบาเรตต้าขู่กายเอาไว้นั่น กระสุนอีกจำนวนมากอยู่ข้างเอว ปรากฏปืนออโตเมติกโค้นเก้า มอมอ กระสุนเต็มแมกกาซีน และบนผมเหน็บหวีอยู่หนึ่งอัน บริเวณคอแขวนพระเครื่องกว่า ยี่สิบ องค์เป็นพวงใหญ่ นับจากวันนั้นชื่อเสียงของเสือเรียงก็สูญหายไปทุกวินาทีที่เวลาล่วงผ่านไป สิ้นลายด้วยปืนเจ้า บรรเจิดเปลี่ยนชาวเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีคนเคยแต่งเพลงเกี่ยวกับทุ่งบางพลี เนื้อบางตอนว่าบางพลีเมื่อก่อนเคยมีเสือร้าย บัดนี้มันก็วอดวายสิ้นลาย ซึ่งเสือร้ายในที่นี้หมายถึงเสือเรียงห้านัด หรือจำเรียงปางมณี ที่ถูกตำรวจบางพลียิงตายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อย พลตำรวจพุ่ม ทิมเจริญได้ใช้อาวุธประจำกายเป็นปืนเล็กยาวบรรจุเองแบบ หกสิบหก ซึ่งคนสมัยเก่ารู้ดีว่าเป็นปืนโบราณ หรือที่เรียกกันติดปากว่าปืนเจ้า เคยผ่านการทำพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์พลวง หลังจากสั่งซื้อมาจากต่างประเทศในรัชสมัยรัชกาลที่หก ทำให้เชื่อกันว่าปืนชนิดนี้มีพลานุภาพ สามารถยิงทำลายขุนโจรที่มีคาถาอาคมของลงอักขระของขลังได้ชะงัดนัก สาเหตุที่มีการประกอบพิธีรดน้ำพระพุทธมนต์หลวง โดยรัชกาลที่หกทรงประกอบพิธีด้วยพระองค์เอง ก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารไทย ที่จะถือปืนชนิดนี้เป็นปืนประจำกาย เข้ารณรงค์สงครามในยุโรป ก็จบไปอีกตอนสำหรับเสือเรียงห้านัดนนทบุรี วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังไปรู้จักกับเสือไทยจอมขมังเวท ศิษย์หลวงปู่สุขอดีตทหารมหาดเล็กคนสนิทเสด็จเตี่ย คงกระพันชาตรีล่องหน จนขุนพันธ์ยอมนับถือเป็นอาจารย์ เรื่องเล่าของเสือไทยคนส่วนมากเชื่อว่าจริงเพราะท่านเป็นศิษย์เกจิอาจารย์ที่ขึ้นชื่อ เรื่องการแสดงฤทธิ์เกจิท่านนั้นคือหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่า อาจารย์ขุนพันธ์ใช้เวลาถึงสองปีจึงทำให้เสือไทยไว้ใจ และยอมรับเป็นศิษย์ ขณะนั้นอยู่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อาจารย์ขุนพันธ์อายุได้สี่สิบปี นับเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นจอมขมังเวท แต่เมื่อเจอเสือไทยอาจารย์ขุนพันธ์ยังสยบ ยอมยกให้เป็นอาจารย์เล่ากันว่าเสือไทยหรืออดีตทหารมหาดเล็กไทยคนนี้ อดีตเป็นทหารคนสนิทของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากในจำนวนทหารมหาดเล็กที่ใกล้ชิดทั้งหมด มหาดเล็กไทยเป็นผู้มีความรู้ทางไสยศาสตร์และมีคาถาอาคมถูกพระทัยเสด็จในกรมเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาในช่วงสมัยรัชกาลที่หก มหาดเล็กไทยประสบวิบากกรรมต้องหาคดีอาญาร้ายแรง ต้องระหกระเหินหลบหนีกลายเป็นเสือ ที่ทางราชการต้องการตัวเป็นอย่างมาก จนแผ่นดินไทยนี้ไม่กว้างพอสำหรับให้เสือไทยได้หลบซ่อนตัว เขาจึงต้องข้ามเขตชายแดนไปหลบซ่อนตัวที่ประเทศเพื่อนบ้าน ที่ลาวเขมรมาเลและสิงคโปร์ ในช่วงนี้เองที่เสือไทยได้ใช้วิชาไสยศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งวิชาอยู่ยงคงกระพันล่องหนหายตัว หลีกหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก เนื่องจากเสือไทยไม่ใช่เสือร้ายโดยกมลสันดาน ท่านจึงหลีกเลี่ยงไม่ต้องการที่จะปะทะกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เสือไทยไม่เคยปล้นคนดีไม่เคยฆ่าเจ้าทรัพย์หรือข่มเหงชาวบ้าน เสือไทยจึงเป็นเสือร้ายที่หนีคดีอาญามากกว่าเป็นเสือปล้น แต่ด้วยชื่อเสียงที่โด่งดังจนคับฟ้าในสมัยนั้น ทำให้มีผู้นำชื่อเสือไทยไปใช้ในทางที่ไม่ดี ไปก่อคดีปล้นฆ่าในหลายจังหวัด ทำให้เสือไทยตัวจริงทนอยู่ไม่ไหว จึงต้องออกไปจัดการกับเสือไทยตัวปลอม โดยการฆ่าตัดหัวทุกราย จนไม่มีใครกล้านำชื่อเสือไทยไปปล้นฆ่าใครอีกท่านขุนพันธ์ท่านได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเสือไทยดีตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะเข้ามารับตำแหน่งผู้บังคับกองตำรวจภูธรที่จังหวัดพิจิตร เนื่องจากมีผู้ให้ข้อมูลลับกับท่านขุนพันธ์นั้นคือข้าราชการระดับสูงทางภาคใต้ ซึ่งเป็นอดีตทหารมหาดเล็กของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และเป็นหนึ่งในทหารเสือของเสด็จในกรม และเป็นผู้ที่รู้จักกับเสือไทยเป็นอย่างดี เมื่อสิ้นเสด็จในกรมเสือไทยระดบหนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ในหลายจังหวัด จนคดีหมดอายุความ เสือไทยจึงได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามใหม่ เดินทางเข้ามาใช้ชีวิตในบ้านปลายที่จังหวัดพิจิตร โดยเหตุนี้ชาวพิจิตรจึงไม่รู้จักเสือไทยทราบกันแต่ว่าที่หมู่บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตร มีผู้เรืองอาคมและมีวิชาแก่กล้ามาอาศัยอยู่ ทุกคนเรียกชายสูงอายุผู้นี้ว่าพ่อหลิม และชื่อพ่อหลิมนี้เองคือชื่อใหม่ของเสือไทย ท่านขุนพันธ์ใช้เวลานานสองปีกว่าจะได้พบพ่อหลิม โดยขุนพันธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่าง เพื่อให้พ่อหลิมเชื่อใจ ก่อนที่จะรับท่านขุนพันธ์เป็นศิษย์ และสอนวิชาให้ เป็นที่ทราบกันดีว่าพ่อหลิมหรือเสือไทยเป็นผู้มีวิชาแก่กล้า ได้ร่ำเรียนวิชามาจากพระเกจิอาจารย์หลายรูปอาทิหลวงพ่อพลิ้งวัดบางประกอบ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรวมทั้งอาจารย์ที่เป็นฆราวาสอีกหลายท่าน กล่าวกันว่าวิชาที่ท่านขุนพันธ์ยังขาดอยู่และมีความประสงค์ อยากที่จะเรียนมากๆก็คือวิชาคัดของคัดธาตุทั้งสี่ออกจากตัวคน ที่มีวิชาอาคมหรือคัดออกจากเครื่องรางของขลัง เนื่องจากท่านขุนพันธ์เห็นว่า มีคนที่มีวิชาอาคมหลายๆคนที่ท่านใช้ปืนจัดการกับคนเหล่านั้นไม่ได้ วิชาคัดของนี้เป็นสุดยอดวิชา คงกระพันชาตรีที่เกจิอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ยอมสอนให้ศิษย์โดยตรง เนื่องจากถือว่าเป็นวิชาฆ่าคนผิดศีลห้าข้อที่หนึ่ง ที่ผู้สอนอาจถึงกับเสื่อมวิชาที่มีอยู่ในตัวได้ นอกจากวิชานี้แล้ว ยังมีวิชากระสุนคด ที่เกจิอาจารย์ไม่อยากสอนให้ใครง่ายๆ กระสุนคดเป็นวิชาที่ยิงปืนเพียงนัดเดียวสามารถฆ่าคนได้ทั้งกองทัพ ซึ่งวิชานี้เสด็จในกรม ท่านเคยกราบขอเรียนกับหลวงปู่สุขแต่หลวงปู่สุขท่านไม่ยอมสอน แต่เมตตาแสดงให้เสด็จในกรม ได้เห็นว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ทำได้จริง โดยเมื่อหลวงปู่สุขใช้วิชานี้ ยิงปืนไปที่สระบัวใบที่วังนางเลิ้งเพียงครั้งเดียว ทำให้ใบบัวนั้นทะลุได้หมดทุกใบเลยทีเดียว แต่วิชานี้เสือไทยหรือพ่อหลิมเรียนได้สำเร็จและทำได้จริง เรียนมาจากอาจารย์ท่านใดไม่เป็นที่เปิดเผย เกี่ยวกับวิชาคัดของคือเมื่อผู้ใช้วิชานี้ว่าคาถาและเล็งปืนไปยังร่างคนที่เราจะฆ่า หากคาถาได้ผล ร่างที่ตกเป็นเป้าหมายนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นมารับศูนย์ปืน แต่ถ้าไม่ได้ผลร่างนั้นก็จะย่อเล็กลงแสดงว่าผู้ที่เป็นเป้าหมายนั้นมีของดีคุ้มตัว ชื่อเสียงของพ่อหลิมในเรื่องของวิชาคัดของนี้มีอยู่ว่าที่วัดจระเข้ผอมที่ริมแม่น้ำยม ฝั่งตรงข้ามบ้านพ่อหลิม มักจะมีพวกร้อนวิชานำพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของตนเองแต่ละคน มาทดสอบกันเป็นประจำ เสียงปืนสร้างความรำคาญให้แก่พระเณรและชาวบ้านรวมทั้งหลวงพ่อหลิมด้วย จนหลวงพ่อหลิมทนไม่ไหวได้เข้าไปดูแล้วบอกพวกร้อนวิชาเหล่านั้นว่า จะลองของไปทำไมกันของดีก็คือของดี ถึงเวลาก็รู้เอง แต่คนเหล่านั้นก็ยังยืนยันว่า ของขลังของตนแน่และจะลองของกันต่อไป พ่อหลิมก็เลยขอลองบ้างโดยบอกให้เอาของขลังที่ว่าแน่ๆมาวางรวมกัน แล้วให้เจ้าของเครื่องรางคนหนึ่ง ไปหยิบปืนลูกซองที่พวกเขาว่ายิงของขลังไม่ได้ทำยังไงก็ยิงไม่ออกนั่นเองมาใช้เป็นอาวุธ จากนั้นหลวงพ่อหลิมพนมมือกลั้นลมหายใจ ว่าคาถาคัดของคัดธาตุแล้วเล็งกระบอกปืนไปที่ของทั้งหมดพร้อมกับเหนี่ยวไก ปืนลั่นดังสนั่นเลย ของขลังทั้งหมดแตกกระจายกระเด็นหายไปในอากาศ ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เจ้าของของขลังบางคนถึงกับร้องไห้เสียดายของขลังของตนเอง จากนั้นก็ไม่มีใครมาลองของให้หนวกหูพ่อหลิมอีกเลย โอกาสหน้าพบกันใหม่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ